การคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เพราะว่าคั่วไปคั่วมาเนาะก็เริ่มสุก เริ่มหด เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ เราก็ทำมีกระดูกอ่อนมาด้วยนะคะ ก็จะเอาทำการมาหั่น หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คุเดสักเล็กน้อยนะคะ ต้มด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็การคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ คั่วจนสุกนะคะ นี่ก็สุกแล้ว เดือดแล้วนะคะ ก็ทำการเติมน้ำไปนะคะ น้ำก็เป็นน้ำล้างครกค่ะ ที่เราตำเครื่องปรุงเลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านเขาจะโชว์ฝีมืออีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าจะทำอ่อมนะคะ จะทำอ่อมกระดูกหมูใส่ผักค่ะ ก็เขาเหลือนิดเดียวค่ะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเคยนะคะ เปิดมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงอ่อมของเราวันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ น่าอร่อย เปิดคลิปมาก็จะเห็นตักแกงเลยนะคะ นี่เลยจ้า แกงอ่อมนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมหมูนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนที่รับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมความอร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ไปเลยจ้า สไตล์เรานี่แหละค่ะ ก็หลายวันแล้วแหละที่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาทำเป็นเมนูนี้เลยจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ข่าวเขาบอกว่าต้องคั่วก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำค่ะ เราก็จะทำแอกค่ะ ส่วนมากก็คือจะเอาไปย่างนะคะ ส่วนหัวใจ นี่ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ เขาก็ทำการตำพริก ตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คุเดสักเล็กน้อยนะคะ การคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เพราะว่าคั่วไปคั่วมาเนาะก็เริ่มสุก เริ่มหด เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ เราก็ทำต้มด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็การคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เพราะว่าคั่วไปคั่วมาเนาะก็เริ่มสุก เริ่มหด เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ เราก็ทำการผักสดสวยมากเลยค่ะ ใส่ผักเสร็จก็ปิดฝาเหมือนเคยจ้า เปิดมาอีกทีนะคะ หม้อเริ่มเดือดค่ะ ก็ทำมีกระดูกอ่อนมาด้วยนะคะ ก็จะเอาทำการมาหั่น หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็ใส่ผักค่ะ วันนี้ก็จะเป็นผักกาดดอกนะคะ เป็นผักกาดดอกค่ะ แล้วก็จะมีกะหล่ำนิดหน่อย แล้วก็มีใบโหระพานะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ไม่ได้ยุ่งยากมากมายค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ตอนผักยังไม่ยุบนะคะ เหมือนเยอะๆค่ะ แต่พอผักยุบแหลกค่ะ ส่วนมากก็คือจะเอาไปย่างนะคะ ส่วนหัวใจ นี่ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ เขาก็ทำการตำพริกตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ การกลับเขาคุเลสักเล็กน้อยค่ะ กลับเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผักสุกง่ายค่ะ แค่ผักสุกก็ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็แบกค่ะ ส่วนมากก็คือจะเอาไปย่างนะคะ ส่วนหัวใจ นี่ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ เขาก็ทำการตำพริกตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ตอนผักยังไม่ยุบนะคะ เหมือนเยอะๆค่ะ แต่พอผักยุบลงด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็แบกค่ะ ส่วนมากก็คือจะเอาไปย่างนะคะ ส่วนหัวใจ นี่ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ เขาก็ทำการตำพริกตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ เปิดคลิปมาก็จะเห็นตักแกงเลยนะคะ นี่เลยจ้า แกงอ่อมนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมหมูนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนที่รับชมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คุเดสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวคาว เขาบอกว่าต้องคั่วก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำค่ะ เราก็จะทำก็เหลือนิดเดียวค่ะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเคยนะคะ เปิดมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงอ่อมของเราวันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ น่าอร่อย เขาหั่นตะไคร้ แล้วก็หอมแดงตำผสมกันนะคะ เพื่อดับความคาวเขาบอกนะคะ แล้วก็ทำการปรุงเลยนะคะ ก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลานะคะค่ะ ส่วนมากก็คือจะเอาไปย่างนะคะ ส่วนหัวใจ นี่ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ เขาก็ทำการตำพริกตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คุเดสักเล็กน้อยนะคะ เขาก็จะทำการคั่วก่อนนะคะ คั่วจนเนื้อหมูหด แล้วก็คั่วจนหดหรือว่าจนสุกนั่นแหละค่ะ เพื่อไม่ให้เขา แล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ทำการคุเลคุเลนะคะ เขาบอกว่าคนเขาให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาไปคั่วอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ การกลับเขาคุเลสักเล็กน้อยค่ะ กลับเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผักสุกง่ายค่ะ แค่ผักสุกก็ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ผักสดสวยมากเลยค่ะ ใส่ผักเสร็จก็ปิดฝาเหมือนเคยจ้า เปิดมาอีกทีนะคะ หม้อเริ่มเดือดค่ะ ก็ทำเปิดคลิปมาก็จะเห็นตักแกงเลยนะคะ นี่เลยจ้า แกงอ่อมนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมหมูนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนที่รับชมเรานี่แหละค่ะ ก็หลายวันแล้วแหละที่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาทำเป็นเมนูนี้เลยจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ตอนผักยังไม่ยุบนะคะ เหมือนเยอะๆค่ะ แต่พอผักยุบเขาหั่นตะไคร้แล้วก็หอมแดงตำผสมกันนะคะ เพื่อดับความคาวเขาบอกนะคะแล้วก็ทำการปรุงเลยนะคะ ก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลานะคะต้มด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็เขาหั่นตะไคร้แล้วก็หอมแดงตำผสมกันนะคะ เพื่อดับความคาวเขาบอกนะคะ แล้วก็ทำการปรุงเลยนะคะ ก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลานะคะ เอาหัวใจมาด้วยค่ะมาอ่อมใส่กันไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะเราก็เพิ่งกินครั้งแรกมีกระดูกอ่อนมาด้วยนะคะ ก็จะเอาทำการมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำกันคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะคั่วจนสุกนะคะ นี่ก็สุกแล้วเดือดแล้วนะคะ ก็ทำการเติมน้ำไปนะคะ น้ำก็เป็นน้ำล้างครกค่ะ ที่เราตำเครื่องปรุงแล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ทำการคูเลคูเลนะคะเขาบอกว่าคนเขาให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาไปคั่วอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะ มีกระดูกอ่อนมาด้วยนะคะ ก็จะเอาทำการมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำการกลับเขาคูเลสักเล็กน้อยค่ะ กลับเขาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผักสุกง่ายค่ะ แค่ผักสุกก็ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็บอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คูเลสักเล็กน้อยนะคะต้มด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็ต้มด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไม่ได้ยุ่งยากมากมายค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ตอนผักยังไม่ยุบนะคะ เหมือนเยอะๆค่ะ แต่พอผักยุบลงด้วยนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาหั่นเป็นเครื่องในหมูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็สไตล์เรานี่แหละค่ะ ก็หลายวันแล้วแหละที่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาทำเป็นเมนูนี้เลยจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านเขาจะโชว์ฝีมืออีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าจะทำอ่อมนะคะ จะทำอ่อมกระดูกหมูใส่ผักค่ะ ก็เขาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ ทำการปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีหม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็คุเดสักนิดน้อยนะคะ สไตล์เรานี่แหละค่ะ ก็หลายวันแล้วแหละที่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาทำเป็นเมนูนี้เลยจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ตอนผักยังไม่ยุบนะคะ เหมือนเยอะๆค่ะ แต่พอผักยุบแล้วเขาก็จะทำการคั่วก่อนนะคะ คั่วจนเนื้อหมูหด แล้วก็คั่วจนหดหรือว่าจนสุกนั่นแหละค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านเขาจะโชว์ฝีมืออีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าจะทำอ่อมนะคะ จะทำอ่อมกระดูกหมูใส่ผักค่ะ ก็สไตล์เรานี่แหละค่ะ ก็